สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวเฉิ่มก็ไปขายของมาแล้วเนาะค่ะ บัดนี้ก็สิไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน แล้วก็สิลงไปเก็บปลาอีกเด้อค่ะ สิโดดน้ำเก็บปลาอีก เก็บปลาเก็บหอยอีกคือเก่า ช่วงเฮามาหารายได้ทั้งปลาทั้งหยังนี่เนาะค่ะ ก็อยู่กับปลากับหยังพี่น้อง เอียบปลาไว้เมื่อคืนนี่ เบิ่งดู เข่าไข่ค่ะ ปัดออกจักหน่อยกัน เอียบใส่เข่าหลายๆ มันค่อยนัว ตอนเฮานึ่งกินปิ้งกินนะพี่น้อง ดูปะเนี่ย ปลาตะเพียนใหญ่ค่ะ ปลาปากเนาะพุ้นน่ะ ปลาปาก ปลาตะเพียนใหญ่ กินนำกันพี่น้องแซ่บๆ โอ้ กับทีมงานปิ้งไฟอ่อนๆ งานนี่บ่ไฟเนี่ย อ๋อ เบิ่งดูโตใหญ่นี่ สุกแล้วปะเนี่ยพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ แต่แซ่บกระดอกกระเดือนเนาะค่ะ ปลาตะเพียนปิ้งแซ่บๆ เสริมหมักไว้เมื่อคืนเนี่ยค่ะ ปลาตะเพียนใหญ่ ตำบักถั่วเผ็ดๆ ใส่ปลาแดก ตำบักถั่วแซ่บๆ กันมาเนี่ยพี่น้อง นี่ละเมนูง่ายๆ เด้อค่ะมื้อนี้ แล้วก็มีแกงปลาเมื่อคืนนี้อยู่ ตำเมื่อแล้วบัดนี้ ตำบักถั่วพี่น้อง คุยตำบักถั่วนำกัน โอ้ย อย่าบอกว่าไอ้ต้นไปนอนอยู่ในเต็นท์ซะบ่ ฮ้อนๆ หานอนนำฮ่มพุ้น แต่เย็นดีนี่เนาะ หม่องอยู่หม่องคืนหม่องลุงวังนั่นน่ะ ฮ่มดีนี่ เฮาก็มีฮ่มน้อยๆ อยู่นี่ พอได้พักพิง ต้นไม้บ่มีใบค่ะ ตำบักถั่วค่ะ ตำให้ละเอียด ตำให้แตก บ่แม่นตำให้ละเอียด บักถั่วแตกแล้วก็ตำได้แล้วค่ะ ของแซ่บบ้านเฮา ยอดมันก็ตำแซ่บเด้อค่ะ บักถั่วน่ะ
ยอดหยังก็ยอดถั่ว
ยอดบักถั่วน่ะ ตะกี้ปลูกอยู่บ้านบ่มีหมาก มันพุ่มโพดไหน กินตำยอดตำบักถั่วนี่ละ แบบเดียวกันรสชาติ เล่นสดๆ จากสวน สวนไอ้หมอนงามงาม แล้วปลูกเนาะ มักแน่อยู่เด้อ บักเล่นเนี่ยมันมักเล่นสาย เล่นส้ม หนาว สีส้มๆ เป็นแก้วนี่ ใส่สีส้มๆ มันก็แซ่บ มาอยู่ถามแป้งนัวจนหมดละ <laughs> มาอยู่ทงแป้งนัว น้ำปลาแดกสองขวดก็หมดแล้วตัวเนี่ย แม่นบ่ อย่าลืมมาลงมาอีกเด้อ คิดว่าสิได้นอนนี่อีกบ่นี่คืนนี่
ได้นอน
จองเด้อล่ะ ส้มผักอันนั้นมาไขแล้วเด้อ ถั่วพี่น้อง โอ้ มาเด้อค่ะบัดนี้มากินข้าวนำกันพี่น้อง สวัสดีค่ะ ทีมงานหน้ากล้องก็มีอยู่3คนเท่านี้ตอนนี้
ไปฉันจกแค่นี้ก็ได้
ป้า เดี๋ยว จกให้กันคือเด็กน้อยคือพี่น้องเพิ่นมาตะกี้
เพิ่นว่าอยู่ สาวเสริมจกข้าวให้บ้านหมูดำคือกัน ลูกว่าซั่น
<laughs> ลูกสายไง ว่าดีบ่ แซ่บเป็นหยัง ปลากระมันกระดอกกระเดือ พอซื้อแล้วมาไปกินอยู่นี่เนาะเขาไม่เหมือนเลยเนาะ
มีตัวเดียวเนาะ ตัวได้ตัวเดียวปลาเนี่ย
แซ่บพี่น้อง ปลาตะเพียนก้างหลายก็จริงแต่ว่าคันตัวใหญ่มันก็ก้างใหญ่เลยล่ะ ตัวน้อยก็หั่นที่เอา อ๋อนกเป็ด เต็มน้ำเนี่ย
อยู่ไห้ ไอ้ยี่ป่ะ
อยู่หนอง ซื้อบอกว่ามาตำ แซ่บ ไม่ได้กินโดนแล้ว
หอมปู
เห็นป่ะ
หอมปู
ตลอดเลยเฮา เฮ้ย มึง ขออนุญาตบาดคำ เอาน้ำมันแซ่บๆไปเพิ่น ยังไม่ได้ตองดอก บะในหูแหล่อย่าอิจฉาปูเด้อ
ปูไม่ได้กิน
เพิ่นหลายๆเลย <laughs> แล้วมักท้องปลา <laughs> บอกกันอยู่ว่าเป็นหยังดอก อยู่ตรงนี้ปูเพิ่นฮักอยู่ค่ะ แซ่บเนอะ อยู่ท้องยังแซ่บเด้อ น้องดำไปดึงน้ำได้ป่ะเนี่ยเด้อ ให้มันทันมื้อแลงสิไปขายปลาอีกรอบนึง แซ่บคักพี่น้อง มา มีโอกาสก็มากินข้าวนำกันค่ะ แห่งอยู่ท่งอยู่ป่าแห่งแซ่บ ปิ้งไฟอ่อนๆ มาสุกดีแท้เนาะ ตัวใหญ่น่ะ
สุกดี สุกงาม
ปลาแล้วแซ่บเนาะ บ่คุย
แบบแซ่บๆ เนาะ ปลาในแห่งลาบแซ่บ เห็นบ่เมื่อคืนน่ะ
แม่น มัน
มันกระดอกกระเดือก
น้ำเยอะมากนะ น้ำมะกรูด
มันไม่จอบไม่แน่หรอก ไม่จะก่อบัว
สัตว์มันเงี้ยน้องแล้วนะ ไปเลี้ยงปลาบึกไงเดียว
แซ่บเนี่ย
เขาเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยบ่ หัวอาหาร
อุ้ย
ไม่ยังหรอก บ่มีคนเบิ่ง เจ้าของที่เจ้าของทางเพิ่นโซตัดไม้เลยนะซุมื้อนี่ จากดอนใหญ่ๆ ที่เขาเคยเก็บเห็ดปวกเนี่ยค่ะ สิกลายเป็นป่าอ้อยหมดบัดนี้ บ่มีดอก อิหยัง เยี่ยม
ครับ
ก้างหลายเขากะอันนั้นเอา ลำตัวนี้แต่ละก้างนึงไถแน่เนาะ ก้างปลาคอน
แซ่บหนัง มันกรอบดี
หนังมันติดอยู่หมดไปเนี่ย เอ้ย มึงดู มึงหนังตากันด้วยไปเนี่ย มวย เดี๋ยวอยู่หีบมากินเถอะ
เนี่ยแซ่บดีเว้ย อยู่กินได้หนัง
หนังมันถืกเนื้อถืกหนังดิเร็วเด้ มันนั่นหยังก็ เขาหมักเนี่ยมันผ่านหนังก่อน
กรอบ
ว่าเขามา แม่ปะ ไม่ไกล
รับปะ
นะ แล้วก็เขาหาแล้วก็
เรามีเขาบ้าง
แล้วมาเสียภาษานะภาษาคือบ่ขึ้นมา
ไปพุ่น
โอ้เหลือบ่มีหรอก
เราไปพาอันพุ่นพาจานพุ่น
แล้วห่อข้าวมาบ่ล่ะ
มันก็มาอยู่ แต่มันคืนมันเนี่ย
เอาไปว่ารถไถติดได้แล้วไปเนี่ย
ยังไม่ติดตรงนี้ใหญ่
ง่ายเลย
เนาะ โทรไปหาเครื่องนี่ดำละ รับแล้วจะเบื่อไปเบื่อ ตรงนี้ไม่กินง่าย
ไม่ไกล ลงแล้ว ยังไม่ได้เก็บอยู่ หาเจ้ามาเบิ่งอยู่ บ่แห้งแล้วครับ ครับ อยู่หม่องน้าเจ้านี่แหละ เห็นอยู่ครับไปทางใต้พุ่น เรามากับผู้สาวคนหนึ่ง จักแล้วขี่ก็ซ้อนกันมานี่แหละ
ผู้ใดเป็นน้ำเรา
บ่อยู่ไปแล้วทั้งวันน่ะ ไม่ได้ยอมมันมา ครับครับออกมา กินเขา
หน่วยต้องใครเอาเขาเนี่ยกลับไปในห้องปิ้งไปน้ำกันซะหน่อย
แม่น
หนัวสำหรับเขานะ
เขาปอบนี่มา
พอเคลียร์ออกก็จะอย่างที่พอย่านเพิ่นใหม่สักใครเนี่ยไปในท้องสิบ่ใหม่ ย่านเขาใหม่ก้อนป่า ลงมาหาพ่อตันบอก
ยังไม่ได้น้ำครับ
พอไรหมอง มาตองไกลนะโอ้ สอน
ปีน้ำเบิดนะคะอืดมาปลา เป็นรถเป็นรถ
มื่อนี้เนาะเพิ่นน่ะสะดุ้งเป็นรถเป็นรถเลย ถ้าว่าไปลงมันเดือ
ไอ้เสือมันเดือมันบก
เลยมันไม่ซื้อยังจังเลย
เอ้า บนตัว
ได้บ่ได้กับไปผู้มักสะดุ้งคือเฮานี่นะไปวัดบึงกาฬเนี่ยเห็นบ่ จำบนไปใส่มันเนี่ยมันบ่ได้ว่าไก่
ไม่เสียบาทความจริง ยกเบิดมือก็ได้
เพิ่นไปไล่ปีนั้นอยู่บุ้งกอกเห็นบ่ตีเป็นนากระดานเพิ่นจะไปนั้นเพิ่นก็ยังหน้า
แล้วมันก็ไม่ได้สวยมันก็งามเหมือนกุ้มเป็นกุ้ม
บ่ได้ซุมื้อ
ปีนั้นย้ายนั่นน่ะ
ปีนั้นแม่ไอ้จีน กับไอ้ตุ้ย เพิ่นกักดังให้เราเพิ่นตึกเอา
ย้ายนั่นตึกดุงมาเคยได้หลายวันนี้เราไปถึงเหอะเราหิมตึกงมมองเหอะ
ผมเอา
ได้เป็นถุงตาเขียว
ผมปลาเน้น
ปากกา
ผมปากกาลง
จะเมียพี่
แล้วก็งมเอากัน
ก็งมบอกเขาต้องงมไปดูดิ
ทำไมเขาได้เฮ็ดคลิปอีบ่เนาะ
3 ปีแบบ4 ปี
ปีแรก
ปีนั้นอ่อนไปเรียนงาน ขอท้ายบุญเดียวตั้งที่ทุ่ง แล้วมันมือที่สองมาชวนอ่อนไปงม งมมันก็ได้นะเห็นป่ะเฮ้ย
อันหนึ่งงมบ้านอาจารย์ เมื่อละ50 โล เมื่อละกระสอบ
ปากกาน่ะ
บ่หอย น้ำเบิดปีแล้วนะ แต่ว่าเอาให้ทันนกไหมล่ะ เมื่อเจ้ามาเห็นพวก นกเอาไปกิน
อิ่มมาเป็นพี่น้อง เอ้ยมันก่อนเขาด้วยมัน อันบ้าเบียได้ซีนี่แห้งสติใจเนี่ยปลามันยังมาเสพก็ได้แท้
ครับ
น้ำโคกเลยเนี่ยหน่อยนึง
เขาบอกไม่ไกลซื้อมาให้จุกของนะ เรามา
ก็กินน้ำผสมกันเลยนะ กินน้ำโคกแทนน้ำแล้วเนาะ ซัวแล้วงั้นเนี่ย
หวานขึ้นด้วย จับ ถือว่าตัวนึงเรียบ ทำอะไร
ทุกคนครับ เสียดายเขานี่ยัดเข้าไปในฮันเตอร์กับใครหรอ
เธอเคี้ยวออกเนาะ เขากระเสียบด้วยเหรอ หัว
เขานี่แหละมันอ้วตัวไปน้ำกันล้น
แล้วก็น้ำเขามันดูด ดูอันพวกเกลือชูรส
เห็นหูบ่พี่น้อง พี่น้องอาจจะมองสัตว์อยู่หน่อยย้ำไปรับสมแต่ว่าย้ำเสริมอัดเนี่ยบ่เห็นเจ้าของ ว่าตาก็ได้งี้
นี่คือเหลื่อมตา
สมพักก็เป็นแน่อยู่ตั้ง
เป็นเนาะ ถึงแดดบ่
ตาแก่ ถ้ากระโดดน้องบ่ป้งบ่เหมือนนะ ป้งบ่ทัน
สถานการณ์นี้ กลางนี้เป็นแยกดีมันบ่เป็นหน่อยอะไรกลาง
มันป่ารุ่นใหญ่โหล แซ่บอ่ะ
ทำนี้เขาได้ดีนี่เนาะ
นี่อย่างตาเขาแล้วโอ้ยมาเอากล้อง ไม่เขาห้องไหมเนี่ย กล้องไหม เสื้อแบบ ครับ กินมาเป็น ว่าจะไปแวะเอาผักติ้วนำเจ๊ห้วยก็ลืม ฮะ
เอานะ
เนี่ยครับ โอ้ย เดี๋ยวนี้ปิดไว้ ปิดไว้จงอีก
เนาะพี่น้อง บัดเนี่ยค่ะ อิ่มแล้ว อันแต่ว่านี่คันจะเอาลงไปเนี่ย ปากแซ่บแซ่บ แต่ว่าท้องสงสีเต็มแล้ว กินแบบนี้อุ่นท้องพร้อมเนาะค่ะ เหมือนอุ่นท้องก็คือสบายท้องนะพี่น้อง เหมือนร่างกายเฮาได้กินของอันแซ่บๆ ลงไปที่ว่าบ่ทำลายท้องเฮาหลายนะค่ะ นั่นล่ะ คนเฮาก็มีอารมณ์อยากกินเผ็ดอยากกินหยังก็ทำลายท้องหน่อยๆ นึง ยามได้กินจั่งซี้ก็สงอันมีแฮงท้อง สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจสาวเฉิมแล้วค่ะ ทีมงานนำเด้อค่ะ พามากินข้าวกินน้ำนำกันอยู่หนองปลาคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ